สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่คิดถึงสามแสบนะคะ ก็เข้ามารับชมกันได้เลยนะคะทุกคนสามแสบมาแล้วจ้า น้องเหมียวของพี่นาค่ะ
อยู่เฉยๆกันบ้างได้ไหมเนี่ย อยู่เฉยบ้างได้ไหมลูก โอ้โห ซนกันจังเลยอะ แต่ละนางเป็นสาวแล้ว เอาอย่าเล่นผมสิลูกหนูไปเล่นกันลูกปะไปเล่นลูกปะมีสุขไปเล่นเขาเลย ไปเล่นกล่องกันลูกปะโอ้โห มีตังนี่จะสง่างามกับเขาเลย มีตังเนี่ย ตัวใหญ่ตัวกลม ตามมาด้วยปังปัง สุดท้ายคือน้องมีสุข มีสุขจะตัวน้อยกว่าเขาเลยนะ มีสุขอะมีสุขก็ตัวน้อยกว่าเขาเลย ปังปังจะ มีตังจะตัวใหญ่กว่าเขาเนี่ยอ้วนปุ้งเลยเนี่ย มีตัง มีตังเอ้ย มีตังเอ้ย ขาวผ่อง อย่ากัดยาย เจ็บ โน่นไปดูดิ ไปดูปังปังทำอะไร ปังปังเขาก็จะมีหัวใจสีดำบนตัวนะคะ รูปหัวใจด้วยนะน่ะ หัวใจสองดวง ทับกับหัวใจสีน้ำตาลนะ ดูสิ สวยงามเลย ช่วงนี้ยุ่งๆก็จะไม่ค่อยได้ถ่าย เจ้า สามแสบเท่าไหร่นะ เพราะว่า จะใช้เวลาอยู่กับฟาร์มแพะซะมากกว่า กลางคืนก็จะได้เล่นกันเนาะ ว่าไงลูก กินหนมป่ะ กินหนมป่ะ จะกินใช่ไหมเนี่ย จะกินมีโอเหรอ ขาวจริงๆเลย เอาเฉยๆเลยไหมลูก จะมาหายายก็อยู่เฉยๆหนูดูสองตัว สองตัวทำอะไรกันใหญ่เลย สองตัวทำอะไรกันนะ มีสุขกับปังปังทำอะไรกัน มีตังทำอะไร มีตังไปทางนู้น นั่งเฉยๆสิลูก นั่งเฉยๆสิยายเห็นน่ะยายเห็นแมวคนอื่นเขานั่งกันนิ่งนิ่งแล้วทำไมสามแสบของยายมันทำไมไม่นิ่งเลยเนี่ยมันซนมาก ถ้าอยากจะให้เขาอยู่นิ่งต้องจับมานอนตักค่ะทุกคนจับนอนตักแล้วก็จะนิ่งเลย มานอนตักยายดิ มาไอ้ตัวนี้ก็ไม่ชอบนอนตักมีสุขมีสุขมีสุขมาหายายลูกมา จะดมอะไรนักหนาเนี่ย ยายอาบน้ำแล้วไม่ต้องมาดมหรอก ปังปัง ปังปังเอ้ย ปังปังมาหายายเด้ ใครอะเห็นใครอยู่ตรงนั้นอะ มานี่เลย ดู ของเล่น โอ้โหกระจัดกระจายหมดเลยของเล่นนะ ใครทำลกมีสุขบอกยายสิลูกใครทำ อันนี้ก็จะใส่ สร้อยคอครบทั้ง3ตัวแล้วนะ สร้อยคอสวยๆนะคะ ที่สั่งมาให้เขานี่นะสร้อยคอ ของปังปังก็จะเป็นสีชมพู มีตังก็จะเป็นสีแดงนี่นะสวยงามมีสุขก็จะเป็นสีส้มนะยายขอดูเลยสิ เห็นไหมจะมีชื่อทุกตัวนะคะ มีชื่อมีเบอร์โทรนะเรียบร้อยเลยนะ ถ้า3ตัวนี้หายไปก็สามารถ โทรเข้ามา ส่งถึงบ้านได้นะเนี่ย มีตังเห็นไหมเนี่ยมีตัง น่ารักไหมล่ะเราอ่ะ นี่ขาวบ๊วเลยตัวขาวขาว ขาวสะอาดทุกตัวค่ะ ทำความสะอาดตัวเองเอี่ยมเช้ามา บอกที่ลูกเช้ามายายทำอะไรให้บ้าง เช้ามาเนาะก็โอ้ยรถเสียงดังก็จะเช็ดหน้าเช็ดตาให้เขานะคะเช็ดหน้าเช็ดตา อ้าวอยู่ตรงก้นนี่เอง เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดตัวให้นะเอี่ยมเลยค่ะ ทุกเช้าก็จะ เดินเรียงแถวกันเข้ามาให้ยายทำความสะอาดนะคะนี่ ขาวขาวโอ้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 โหลูกโอ้โห ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเป็นสาวเป็นแซ่ทำแบบนี้ไม่ดี ทำแบบนี้ไม่ได้ลูก ค่ะ ก็พามาเนาะเผื่อว่า FC ของสามแสบจะคิดถึงกันเนาะ ก็พี่นาก็พาสามแสบมาให้หายคิดถึงนะคะทุกคน FC สามแสบคิดถึงสามแสบกันไหมเอ่ย สามแสบมาแล้วจ้า ใครคิดถึงก็เข้ามา สามแสบมาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ